เอาตามขึ้นมาตามขึ้นมา นั่งรอ เจ็ดสิบสี่รับยาด้วยนะครับเจ็ดสิบสี่หมายเลขเจ็ดสิบสี่มารับยาด้วย คิวรอทางทิศตะวันออกนะครับต่อคิวด้านทิศตะวันออก
หมายเลขแปดสิบค่ะรับยาค่ะแปดสิบ
หมายเลขแปดสิบรับยา
นางสมหมายค่ะนางสมหมาย
เรื่อยๆเอาเคลื่อนตามที่เข้ามาเข้ามาขยับตามเก้าอี้มาเรื่อยๆ เอาขยับตามเข้ามาขยับตามมา อ่าอ่า ดูตามหมายเลขหน่อยนะครับจะได้เก้าอี้ดูตามหมายเลข
บวมสองข้างหรือข้างเดียว มียา
หมายเลขแปดสิบห้ารับยาโอ้ยอย่าขยับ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 ถอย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 
เอาวันเปลี่ยนแก้อักเสบนะ
ถอยถอย ถอยหลังอีกนิดนึง
ที่วัดความดันแล้วนะครับพยายามดูหมายเลข
เดี๋ยวรอขึ้นเตียงฉีดยาเลยนะคะ อันนี้รอรับยาหน้าบ้านนะคะ ขึ้นเตียงเลย ขึ้นขึ้นเลยค่ะ
เสบเนาะเออต้อง เอ่อเดี๋ยวให้ยาแก้ปวดไปทานเนาะแต่ว่ามันไม่ไม่ได้
อ๋อปีนี้ก็เป็นงานที่ชาวบุรีรัมย์นะครับได้จัดถวายพ่อปีที่ยี่สิบห้า ครั้งที่สามสิบห้านะฮะก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่ตั้งโรงทานเพราะว่าเราจะทำตามกระทรวงสาธารณสุข คือกันโควิด
ไม่ลุกขึ้น
แต่คนที่อยากทำให้พ่อเขา
เอาไปนั่งรอเก้าอี้ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้านู่น
เขาเลยอ่ามาตั้งกันเองตาม ข้างฟุตบาทนะเพราะเขาอยากทำให้พ่อครับ
เอาเอาไปนั่งรอแล้วไปนั่งรอ
ก็คงเหมือนเหมือนเดิมแต่ว่ากิจกรรมการแสดงอะไรก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แต่ก็จะมีอยู่นิดหน่อยจากนางรองมาเล่น
นั่งรอ นั่งรอตรงนั้นล่ะ รอทางหน้านั่นแหละ
ครับ
รอเขาตรวจด้านหน้ารอเขาตรวจ
ก็ประมาณว่าไอ้ เกิดโรคระบาดก็ไม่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 เป็นผลต่อการทำความดีของเรา
ครับแต่ว่าเราก็ป้องกันไว้จะแจกหน้ากากทุกคน นะแจกหน้ากากทุกคนแล้วก็มีน้ำยาน้ำยาเจลทุกทุกที่ฮะทุกทุกจุดนะ
ไม่เคยอ๋อนี่รอรับยา
ครับ
รับยา